กบหน่อยนั่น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 เรียบร้อย แรกแหกหมาน ตัวน้อยทุกคนเลย ตัวบ่ใหญ่ไปได้กบยามเอาแล้วทุกคนเอาแล้วทุกคนโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เลยตัวนี้เลย โอ้โอ้โอ้ เตือนก่อนโอ้โอ้โอ้ น้ำมันห้อน ลงไปได้หมัก หมักเผ็ดเท่าต่ำเท่าฝักเรียบร้อยทุกคนเลย โตลงจ้า ขัวให้มันสุกสุกก่อนทุกคนเลยจะค่อยเอาผักลง กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพี่ท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BaoThambanna เก่าทุกคนเลยสบายดียามเช้าๆทุกคน ตอนนี้เราก็ได้อยู่ไฮอยู่นาเก่าอยู่สวนทุกคนเลย เป็นสวนอยู่ด่านสวนมันต้นทุกคน วันนี้เราจะมายามเบิ้งอันเบ็ดกบทุกคนเพราะเมื่อวานเนี่ยเราทำไปใส่เบ็ดกบปลาไว้นะ พอได้ยามกินมื้อเช้านี่ ตอนใส่บริทายทุกคนได้เบิ้งเอาตอนยามเลยมันยังรุ่นทุกคนเลย ไปเบิ่งกันว่าเบ็ดกบเขาชิหมานมาทุกคนมันนี้นะ เห็นนั่นพ่อเฒ่าคนใส่สุดก่อนว่าได้อยู่คนนะ มีอยู่คนนะก็เลยมาใส่ลองเบิ่งทุกคนเลย ว่ามันจะถือบ่ ส่วนนี่ก็บ่ไกลจากบ้านทุกคนเลย เห็นนั่นยาครูคนประกาศอย่างเบิ่งเปิงอยู่พุ่น ฮึเรียบร้อยทุกคน เห็นว่าแล้วว่าแล้ว เรียบร้อยแล้วได้ อืม หู หย่อนแสบๆจ้ะพูอืม อันนี้บ่ถือทุกคนเลย สองหลังในบ่ถือนะ แต่หลังนั้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ อืม แต่กบบ่ใหญ่ทุกคนเลยกบกบน้อย กบบ่ใหญ่ปานใด เป็นกบน้อยนั่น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 เรียบร้อย เด่นจ่ามาจะจึงจ้าแล้วนะฮะ อืม กบน้อยทุกคนเลยกบบ่ใหญ่ปานใดนี่ ตัวแรกแหกหมาน ตัวน้อยทุกคนเลย ตัวบ่ใหญ่ปานใดกบยามนี่นะ ยุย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  โอ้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 หลุดไปซะละ แต่เก่าตัวใหญ่แต่เก่ากบทุกคนเลยแต่เดี๋ยวนี้มันน้อยแล้วนี่ ว่าแล้วก็มันอึดทุกคนเลย เหมาะเลย มันนี้ว่าเจ็ดเมนูผัดเผ็ดกบปิ้นทุกคนเลย บริกินจะโดนแล้วครับมันนี้ เจ็ดผัดเผ็ดกบกินกัน อ่ะลุ้นหลังต่อไปเลยทุกคน เอาแล้วทุกคนเอาแล้วทุกคนโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เลยตัวนี้เลย อ่าเต้นจอมจอมจอมนั่นนะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ อ๋อ ตัว โอ้ โอ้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  ตัวใหญ่ตัวนี้ ใหญ่เลยตัวนี้นะ เกิดก่อนโอ้โอ้โอ้ อ่าตัว สำนี่แหละ ได้แล้ว ใหญ่เติบทุกคนตัวนี้นะแต่อาบยังถือว่าใหญ่นะถือว่ามันหายาก โอ้ ตัวใหญ่เลยทุกคนเลย ยอด โอเค เบื้องหลังต่อไปเลยคนนี้ หลังนี้บ่ถึกคนนี้ บ่ถึกบ่ถึก หลังไม้ต่อทุกคน หลังต่อไม้ อ่าตัวเสียดายนะทุกคน มันหลุดหลังเลยนะ เห็นบ่ มันดิ้นนะมันเต้นเต้นขึ้นมา มาเกี่ยวกับคันมัน ก็เลยหลุดเลยทุกคนเลย หลังหลังนั้นบ่ถึกหลังนั้น บ่ถึกหลังนั้น โอ้ แต่เราลอยคนต่อทุกคนเลย หลังนี้เรียบร้อยทุกคนหลังนี้เรียบร้อย โอ้ตัวใหญ่เลยตัวนี้ก็ได้ ใหญ่เติบใหญ่เติบ ถือว่าใหญ่เติบตัวนี้ก็ทุกคน อ่าตัว ช่วย ลอยทนเลย ตึ๊บ กำลังต่อไปเลยทุกคน มาเบิ่งหลังนี้กันทุกคนเลย เขามาใส่อยู่อันหนองสวนมันเพิ่นทุกคน โอ้ย หลุดทุกคนเลยนะ หลุดแล้ว หล่อนเลย มันมีเหยื่อเลยทุกคนเลย แล้ว หลุดแล้วรอบนี้ ฮะ โอ้เสียดายทุกคนเลย หลุดแล้ว มันดองไปดองมาแล้วหลุดนะ โอ้ยผมบ่ได้มาหยามเมื่อคืนนี้ทุกคนเลย เสียดายเลย เขาได้ยามเบ็ดกบเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน รายได้เขาก็จะได้อยู่ประมาณหม่อง ห้าหกเจ็ดโตทุกคนเลยได้หกเจ็ดโต แต่ก็เมื่อกลับ กลับเถียงนาก่อนทุกคนเลย ไปให้ดูให้กินก่อนไว้ที่ผัดเผ็ดกบแน่ ไว้ที่เก็บผักมาผัดให้กันทุกคนเลยมันจะได้หลายนะเพราะกบหกโตเจ็ดโตยังพอกิน ไป กลับพอละเถียงนาพอละทุกคน เคยมาแต่ยามเบ็ดกับพี่แม่น้ำหวานเพิ่นข้ามเขาเทียมร้อยทุกคนเลย หนึ่งเขากินตอนเช้าทุกคน โอ้ อันนี้กระปูกระปูที่ไปก้านเมื่อคืนเท่าไหร่ มันห่วยนี่บ่ค่อยมีแบบได้สามโต เบิ่งกบเขา โอ้โอ้ หมด ถือว่ากบไปเลย เท่าไหร่สอง สี่ห้าโตทุกคน ได้กบห้าโต หกโตฮะ ได้กบหกโตพอดี ได้หกโต มีแต่ไป มีแต่จะไปหาเก็บผักทุกคน เก็บผักเป็นยอดหมกบวบหรือว่าดอกมะอึนะ มาใส่ผัดเผ็ดทุกคนเลยผัดเผ็ดกบมา ดอกบวบมันยอดบวบคนเนี่ย ใส่ดอกหมกบวบเป็นยอดบวบแน่ ดอกมะอึแน่ ถึงแซ่บแต่มันหลายแน่ ดอกมะอึทุกคนเลย งามเลย ต้องอึหากินแบบธรรมชาติทุกคนนะโอ้งามเลยสุดยอดเลยนะรับรองแซ่บแน่นอนบวบนะเออใส่กระซ้ำมั้งคนนะ
จำมาไหม
นี่กูเรื่องอารามเลยทุกคนเลยอาจีอนามัยก่อนมันนี่เด็ดเด็ดเด็ดใจก่อนลืมไปว่าได้หมกบวบทุกคนเลยนี่หมกบวบเก็บมาทางวานเนี่ยตอนมาแต่บ้านนะ
เราเก็บ
ลืมทุกคนเลย
เจ้าเหรอ
แม่น้ำหวานเพิ่นเก็บได้ป่ะพอดีเลยออมเช่นกันทุกคนเลยมาให้แม่น้ำหวานเพิ่นใจแบบนี้นะ
สวัสดีทุกคน
ให้เพิ่นอนามัยออก
ลองผักเข้ามาทำก่อน
จังหน่อยจึงค่อยสิเห็นฝักกบทุกคนเลย
เห็ดเมนูพี่เลย
ผัดเผ็ดมันนี่นะผัดเผ็ดกบบ่ได้กินแต่ดนแล้วผัดเผ็ดกบสิลองเบิ่งผัดเผ็ดกบใส่ใบโหระพาน่ะก็ได้บ่เนาะ
เอาแนวมันได้เสียบ
แนวเนาะผักบัวละพานะสิผัดเผ็ดใส่ผักบัวละพาทุกคนเลย
อืม
มันสิแซ่บบ่
เป็นหรือยัง
พอดีเขาก็สุกพอดีทุกคนเลยเขาก็หลายหลายเลยเขาก็ได้
มันหลาย
เจ็ดคนนู่นครอบครัวเขาก็ได้ครอบครัวเขามีเจ็ดคนคนหนึ่งเขาประมาณเต็มหวดหนึ่งพอดีเลยกินสองคาบตอนเช้าก็ตอนสวยแมลงหนึ่งไม้อ่ะตอนนี้สวยเขาแล้วแล้วก็เชนตำแจวใส่ผัดเผ็ดกบคนคนเลย
แนว
นะ
อ่าผลออกเลย
มาตำแจวใส่ผัดเผ็ดกบทุกคนเลยใส่เป็นมะเขือแห้งทุกคนใส่กับกระเทียม
แม่ฮะนะยัดเฮายัดเฮายัดเฮาเลยยัดเฮาเนยยัดเฮาเนยเลยแม่คนนั้นนะคือยัดเฮายัดเฮาแม่ก็ยัดเฮาเนยแบบนี้ว่ะกินเนื้อดอก
แม่บุ้งดูแม่แม่แม่ยังมากินเช้าไอ้ไผ่มากินกินเงี้ยวซุป
เอาเอาลูกเดียวเอากินอีนะก็ได้อิ่มท้องยังน้อยอยู่อิ่มไปไหมเหรอถ้าเป็นทำไมกินอีหรอก
อ่ะหลังจากเขาตำตำเจียวแล้วแล้วทุกคนเลยตำเจียวที่ใส่ผัดเผ็ดกบมันทำมาฝักกบก่อนฝักกบเป็นตอนเป็นตอนทุกคนทุกคน เติมด้วยน้ำมันทุกคนเลย ใส่น้ำมัน น้ำมันน้ำมันเขาให้คนเลยแบบว่าเขาทอด ทอดอันอย่างก็หมูกรอบทุกคนทอดอัน ทอดน้ำมันหมูนะทอดหนังมันกรอบๆมันเหลือน้ำมันมันสิแหละ เขาปั่นให้มาใส่คน ห่อนแล้วทุกคนเลยน้ำมันห่อน ลงไปด้วยหมัก หมักเผ็ดเท่าต่ำกับเผ็ดกระเทียม อืม แซ่บโลดบาดนี้ หมักเผ็ดห่อนได้ที่กะ ต่อด้วย กบที่เราฝักเรียบร้อยทุกคนเลย ต่อลงจ้า อ่า อ่า เขาจะขั่วขั่วให้มันสุกซะก่อนทุกคนเลยจะค่อยเอาผักลง บ่ได้กินแต่ดนแล้วผัดเผ็ดกบนี่ โอ้หอมขนาดป๊าดโตสุดยอดเลย เจ้าของให้เองหอมเอง อ๋อ ตัว สุดยอดเลยสุดยอดเลย ต้องจังซี่ เพิ่มความแซ่บเพิ่มด้วยซอสหอยก่อนทุกคนเลย นี่
ควันไฟมันแซ่บควันไฟ
ซอสหอยตื่มจะหน่อยป๊าดโธ่หลายคนเลยนี่สิเทน
มันแซ่บ
ว่าตื่มจะหน่อยเพิ่นลงหลายเพิ่นเลย
ดัง
มันเค็มบ่เค็มซำบ่จักนี่
เป็นเพลง
อ๋อแซ่บแซ่บแต่ก็แซ่บคือเก่า
เป็นเพลงมันจังบ่ฟันนะมันคือ
อืม หุงข้าวด้วยเนาะหุงข้าวกลับนี่เลยกับข้าวสวยทุกคนคักคักคัก
สวยไปเลย
อ่าตัวสุดยอดเลย
ไม่เอาหางนะจ๊ะ
เทผักลงเลยบัดนี้ โอ้ เต็มหม้ออายะบาทนี่ <laughs> ยอดเลยเต็มหม้อเลยทุกคนเลย พอดีเต็มหม้อทุกคนเลย แล้วก็ผักมานะ อ่า ก็ถือว่าโอเคแล้วทุกคนเลย ผัดเผ็ดกบ ผัดใส่กับผักทุกคนเลย มันก็จะคืออ้อมได้บาทนี่เลยเพราะน้ำผักน้ำหยังมันออกเลยทุกคนนะ บ่ได้ใส่น้ำเลยนี่น้ำบกบวบน้ำดอกดอกฝักทอง ดอกมะอึนะทุกคนเลยกับน้ำบวบมันออกมาทุกคนนะ สุดยอดเลย เป็นแต่แซ่บคือเก่าทุกคนเลย ชิมมันก่อน ชิมมันกันหน่อยก่อนทุกคนว่ารสชาติจะเป็นยังไงจางหรือเค็มนะ ซาดมมันขึ้นนี่หอมทุกคน หอมหอม พอใส่ยอดบุรพานะมันคน โอ้แซ่บ สุดยอด ถือว่าโอเคเลยทุกคนเลย ปงขึ้นไปกินก่อนบัดนี้ ไปตักก่อน
หอมเว้ย
แม่น้ำหวานตักให้ทุกคนเลย
อืม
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 เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
น้องกำทางนี่
อืม
อ่ะถือว่าเมนูเขาเรียบร้อยทุกคนเลย ผัดเผ็ดกบใส่ผักใส่หญ้าไปหลายแนวหลุด มันจะเป็นเอ้อกบเลยทุกคน <laughs> มามากินข้าวกันตอนเช้าทุกคนแซ่บๆทุกคนเลย ป่นกับปูคายนี่ของแม่น้ำหวานเพิ่น อืม
น้ำหวานบ่กินกบ
เพิ่นบ่กินกบเพิ่นนะ ก็เลยกินป่นกับปู กินป้อนเด้
ป้อนก็กินป่นกระปู
อ๋อ ป้อนเบิ่งโทรศัพท์ป้อนกับน้ำหวานแน่
สบายดี
น้ำฝนยังบ่อยากเลยน้ำฝนเอามาแซ่บกันคนเลย
สบายดี
น้ำฝนหักมาน้ำฝนครับ สุดยอดเลยคน ตอนกบ อืม อืม สุดยอด
ธรรมดาบิน
แซ่บบ่หวาน
แซ่บ
น้ำฝนแซ่บบ่
แซ่บ
อืม
อืมผัดกบ เปลี่ยนเป็นออก
สุดยอดทุกคนเลย อืม
ว้าว
อืม อ่ะวันนี้เขาก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มที่เรียบร้อยทุกคนเลย
เบิ่งแมว
หานอนพักผ่อนก่อนยามเช้าว่าจะไปเฮ็ดเวียกทุกคนแต่มืดฝนที่ฝนที่ตกมาทุกคนเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ปิดไว้เท่านี้ ขอบอกขอบใจเบิร์ดสุขุสุคนที่รับชมคลิปแต่ต้นจนจบ โอกาสหน้าคลิปหน้าเจอไหมแต่คลิปนี้บ๊ายบายสบายดี
มันเจอบ่